คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็จะมาสรุปสองตัวล่าง ให้ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูสรุปให้แล้วนะครับ วันนี้ สูตรล่างทุกสูตรก็จะมารวมอยู่ในคลิปนี้นะครับ มาดูสูตรแรกนะครับก็คือสูตรสิบ สิบล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้นะครับก็เดินยาวนะครับงวดนี้ได้ศูนย์เก้านะครับ งวดนี้ได้ศูนย์เก้า ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรต่อมานะครับ เป็นสูตรสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับ งวดนี้ผลการคำนวณได้หกเจ็ดนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ แล้วก็มาสิบล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้สี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับสูตรสิบล่าง มาดูงวดนี้ได้เลขอะไร ได้ห้าหกแปดเก้านะครับสูตรนี้ห้าหกแปดเก้า ห้าหกแปดเก้า ก็คือสูตรนี้นะครับห้าหกแปดเก้า ต่อมาก็เป็นสูตร สิบล่างนะครับสองสูตรแต่ลุงเนียงดึงมาสูตรเดียวก็คือ ศูนย์สี่เป็นหลักสิบนะครับ ก็ได้ศูนย์สี่ ต่อมานะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรหลักหน่วย สูตรนี้ก็แยกออกจากสูตรนี้นะครับก็ได้สองเจ็ดนะครับผลการคำนวณ สองเจ็ด หลักหน่วยนะครับ สองเจ็ด เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มมาอีกสองกับเจ็ดนะครับ มาอีกตัวหนึ่งก็คือสองนะครับ อ่ะงวดต่อมาเอ่ยแล้วก็สูตรต่อมา สูตรหน่วยล่าง สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็สูตรนี้นะครับ ผลการคำนวณที่ได้ก็คือ หก เจ็ด แปดนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ หก เจ็ด แปด ก็คือสูตรนี้นะครับ แล้วก็สูตรต่อมานะครับ เป็นสูตรหน่วยล่างสี่ตัว นะครับมาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ งวดนี้นะครับที่ได้ก็คือ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็คือสูตรนี้นะครับ ทีนี้มาสูตรเด่นล่างกันนะครับสูตรเด่นล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสูตรนี้นะครับ ได้หนึ่งเจ็ดนะครับก็คือสูตรนี้ หนึ่งเจ็ด แล้วก็มา ล่างสองสูตรชนก็มาไม่ชนก็มานะครับก็คือก็จะได้สูตรหนึ่งได้เจ็ดหนึ่งสูตรหนึ่งได้แปดหนึ่งนะครับก็คือ เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ ก็ครบนะครับ อ่ะทีนี้เรามา หาตัวเด่นตัวนั่นกันนะครับ สูตร ทั้งหมดนะครับมาดูว่าตัวเลขตัวไหนที่ชนมากที่สุดก็คือ เลขนั้นจะเป็นตัววิ่งนะครับ หนึ่งนะครับมีอยู่กี่สูตรครับ มีอยู่สามสูตรนะครับ ก็คือหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรนะครับ สองมีอยู่หนึ่งสูตร เออสองสูตรนะครับสอง หนึ่ง สองนะครับอันนี้สองสูตร สาม ไม่มีนะครับ สี่มีอยู่หนึ่งสูตรนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ห้ามีอยู่หนึ่งสูตรก็คือสูตรนี้นะครับ หกมีอยู่สามสูตรก็คือหนึ่งสูตรสองสูตร แล้วก็สามสูตรนะครับเจ็ด มีอยู่ หกสูตรนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตร เจ็ดสูตรนะครับ เจ็ดสูตรนะอันนี้เขียนผิดนะครับเจ็ดสูตร อ่ะยังไงก็เยอะอยู่แล้วไม่ต้องเขียนก็ได้ อ่าทีนี้แปด มีอยู่สี่สูตรนะครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรแล้วก็สี่สูตร เก้ามีอยู่สามสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรแล้วก็สามสูตร ศูนย์มีอยู่สามสูตรเช่นเดียวกันนะครับก็หนึ่งสูตร สองสูตรแล้วก็สามสูตรนะครับ เอาละ ทีนี้ดึง หลักสิบออกมาทั้งหมดก็จะได้ ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็ทั้งหมดดึงออกมาแล้วนะครับ หลักหน่วยนะครับดึงออกมาก็ได้ สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ส่วนตัวเด่นก็ดึงออกมาก็จะได้หนึ่ง สอง เจ็ด แปดนะครับ อ่าทีนี้เรามาตัดตัวดับกันนะครับ ตัด ดับสิบ นะครับ ดับสิบก็มี มีสี่นะครับ สี่ มีแปดมีเก้านะครับ หลักหน่วยนะครับดับ แปด และก็เก้า ก็ จะเหลืออยู่สองตัวนะครับ หลักสิบเหลือ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะครับ หลักหน่วย ก็เหลือสี่ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเหลือ สอง สอง ศูนย์ หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง หก แล้วก็เจ็ดนะครับ อ่ะทีนี้เรามาจับคู่กันนะครับ เอา จับคู่นะครับ ก็ เอาวิ่งก่อนนะครับวิ่ง วิ่งเจ็ดนะครับ ตัวเดียว จับคู่นะครับ ก็จะได้ เบิ้ลเราจะไม่ลงนะครับเบิ้ลนะครับก็จะได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ หกศูนย์ เอาหกศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกหกไม่เอาเอาหกเจ็ดเลยข้ามมาหกเจ็ดเลย ทีนี้ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดหก เจ็ดหกนะครับอ่าทีนี้ ตัวเน้นนะครับเน้นตัวไหนนะครับ เน้น เน้นตัวนี้นะครับ สี่คู่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้อีก อ่ะทั้งหมด หกคู่ วงให้นะครับเป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนตุลา หกแปดนะครับ ให้ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สวัสดีครับ